อ่าวันนี้ใครที่รอคอยเรื่อง HR SAY นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจริงๆเรามีแขกรับเชิญสองท่าน
ครับสองท่าน
นะครับ ต้องบอกว่ามาจากทั้งฝั่งของ HR แล้วก็ branding ด้วย ท่านแรกจะเป็นทางคุณรมัยพันธ์นะนะครับ
ครับ
Senior Corporate Recruitment and Branding Executive ของ
ผม
Berli Jucker
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็คุณวรรณพรนะครับ
พรนะครับ People Engagement and Communication จาก เอส ซี บี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ รมัยพันธ์ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็มาจาก Berli Jucker นะคะ หรือ บีเจซี
ครับ
ค่ะ
คุณเมย์สวัสดีครับทางคุณวรรณพรมาแล้วครับ
ครับผม ครับอีกท่านคุณวรรณพรเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จากเอส ซี บี ค่ะ เรียก A ก็ได้นะคะ
คุณเอนะครับจะได้เรียกง่ายขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตอาจจะถามคำถามแรกก่อนนิดนึงก็ก่อนอื่นอยากถามความรู้สึกในเรื่องของแพลตฟอร์มตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ HR SAY เราเปิดให้หลาย ๆ บริษัทมาโปรโมทมา pr ในเรื่องของตัว employer branding ตรงนี้นะฮะสร้างไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะ
ครับ
แต่ว่าทั้งสองบริษัททำได้สวยมากก็เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนนะครับ
ครับ
เป็นฝั่งของคุณเมย์ก่อนก็ได้ครับ
รู้สึกยังไงกับแพลตฟอร์มตัวนี้ครับคุณเมย์เชิญครับ
ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเรายังไม่ได้เริ่มทำเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะยากหรือยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆแล้วในหน้าแพลตฟอร์มเนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ friendly use มากๆนะคะแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะไม่ซับซ้อนเลย
ครับ ครับ
คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเราเหมือนจะเวลาเราโพสต์ status หรืออะไรบนโซเชียลมีเดียเลยนะคะ เขียนคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยก็คือง่ายมากอัปโหลดก็ง่าย smooth ทุกอย่างค่ะ
นี่ครับ อ่า นี่ก็จะเป็นมีวิดีโอด้วยนะของ
ครับของ Berli Jucker นะครับ
บี เจ ซี ก็สวยงามนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวของฝั่งของคุณเอครับ รู้สึกยังไงกับแพลตฟอร์มตรงนี้บ้าง ของ เอส ซี บี นี่ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กัน
ก็อันนี้จะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวเว็บไซต์ของเราอะค่ะที่เป็น
ครับ
career เว็บไซต์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับยกเว็บไซต์เราส่วนหนึ่งมาตั้งไว้ตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
เป็นข้อมูลที่เราตั้งใจให้คนเข้ามาในแพลตฟอร์มเนี้ยเห็นเสมือนกันกับตัวเว็บไซต์ของ
ครับ
เอส ซี บี อะค่ะ ก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างที่เป็น fact ที่เราตั้งใจที่จะแชร์ให้คนได้ทราบ จริงๆยิ่งคนได้ทราบเยอะเราก็ยิ่ง
ครับ
happy นะคะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็น fact ที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปดูได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับอย่างที่ทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์หลักของบริษัทอยู่แล้วหรือว่าของธนาคารอยู่แล้วนะครับอะไรที่เป็นตัวทำให้ตัดสินใจว่าเอ๊ะนอกจากเว็บไซต์ที่มีอยู่แล้วครับน่าจะมาทำในตัวของ
ค่ะใช่ค่ะ
HR SAY ตัวนี้ด้วยที่จะให้กับเขาเรียกว่าคนที่กำลังมองหาหรือว่าคนที่อยู่ในโลกของการหางานเนี่ยได้รู้จักองค์กรเราเยอะขึ้นนะครับอะไรที่เป็นตัวตัดสินใจให้เราทำตัวระบบหรือว่าแพลตฟอร์มตัวนี้ครับ
คิดว่าตัวนี้ค่ะ มันจะโดดเด่นตรงที่ว่ามันสามารถที่จะให้กลุ่มของ candidate หรือว่าผู้หางานเนี่ยค่ะเข้ามาดูได้โดยตรงแล้วก็เหมือนกับตอบคำถามเขาด้วยว่าถ้าเขาเข้ามาทำงานกับเรามาจอยกับเราแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรบ้าง
ครับ ครับ
เป็นรูปแบบที่สามารถที่จะดูได้เลยโดยที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ แล้วก็มีรูปภาพที่สวยงามมีคลิปประกอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นจุดเด่นของแพลตฟอร์มนี้เลยค่ะ
แล้วทาง เอส ซี บี ล่ะครับคุณเอครับ
นี่มองว่ามันเป็นอีก channel หนึ่งเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ทุกวันนี้คนก็จะอยู่ในโลกออนไลน์ซะเยอะอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน
ครับ
face to face อะไรเงี้ย จากที่เราเคยออกงานหรืออะไรเงี้ยกันบ้างอะไรเงี้ย หลังๆเราก็โควิดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะงั้นตัวของแพลตฟอร์มตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่แบบคนอาจจะไม่ได้เข้าเว็บ เอส ซี บี โดยตรง ถ้าเข้ามาทางนี้เนี่ยก็สามารถ
ครับ
search ดูได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคะเป็นประโยชน์กับคนทั้งผู้สมัครแล้วก็องค์กรด้วยค่ะ
อืม ครับผม
ที่พอทราบมาคือจริงๆทั้งสองบริษัทผมทราบว่าคือจริงๆเว็บไซต์ข้อมูลภาพวิดีโอเนี่ยค่อนข้างเพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของการ
ครับ
adjust ตัวเนื้อหาที่เรามีอยู่แล้วให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ของตัว HR SAY ที่เอออาจจะแบ่งเป็น
ครับ ครับ
สี่ ดี นะครับชีวิตดีงานดีเงินดีสังคมดี
ครับ ครับ
ไม่แน่ใจว่าทั้งสองที่นะครับมีขั้นตอนหรือมีทีมที่คอยสรรหาคอนเทนต์หรือว่าคอยปรับแต่งตรงนี้ให้เข้ากับแพลตฟอร์มด้วยไหมครับ
ครับ
ค่ะจริงๆแล้วตรงนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานที่ทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอยู่ในส่วนของ branding
ครับ
ก็จะคลุกคลีอยู่กับพนักงานนะคะแล้วก็จะเหมือนกับมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของ
อืม
feedback ต่างๆหรืออะไรต่างๆในกลุ่มของพนักงานเองอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้เอามาเป็นไอเดียในการทำในส่วนของสื่อต่างๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งรวมถึงตัว ยู ซี เอช อาร์ ซี นี้ด้วยค่ะ
ครับผม ทางคุณเอล่ะครับ เอส ซี บี มีกระบวนการมีทีมหรือว่ามีวิธีการในการดำเนินงานยังไงบ้างฮะ
จริงๆของ เอส ซี บี เป็นตัวเดิมอย่างที่บอกค่ะเป็นสิ่งที่เราทำเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรายกมาไว้ที่ตรงนี้ให้เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่จริงๆก็ว่ามันเป็นของเดิมอยู่แล้ว <laughs> มันก็จริงๆมันก็อาจจะบังเอิญไปหน่อยนิดนึงก็ได้ค่ะเพราะว่ามันเข้าคอนเซ็ปต์เพราะว่าใน
ครับ
เอส ซี บี เองเนี่ยเราก็จะมีคอนเซ็ปต์ของชีวิตดีๆที่อยู่ในเอส
อ่า
ซี บี นะคะก็จะมีทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบ
อืม ครับ
environment หรือว่าสถานที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องสวัสดิการที่ค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดที่เวลาเราทำ
ครับ
survey อะไรเงี้ยพนักงานเนี่ยเราจะมี survey กันเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ว่าสิ่งใดที่เราเป็นอยู่และสิ่งใดที่เราขาดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำเข้าไปเนี่ยมันก็จะถูก
ครับ
publish ออกมาทางเว็บไซต์ของเราแล้วก็ที่เรายกมาไว้ที่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นข้อมูล fact fact อะค่ะข้อมูลไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้
ครับ
ฮะ
ประดิษฐ์อะไรอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
ถือว่าเป็นความเหมาะเจาะกันพอดีด้วยเขาเรียกว่าสอดคล้องกันก็อาจจะ apply ได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมอาจจะขออนุญาตให้ทั้งสองท่านอาจจะหยิบยกมาสักหัวข้อหนึ่งเล่าให้ท่านอื่นๆที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับเป็นไอเดียเผื่อเอ๊ะบางท่านอาจจะยังดึงจุดเด่นออกมายังคิดไม่ออกนะครับก็เดี๋ยวให้เลือกมาสักหนึ่งดีครับเดี๋ยวอาจจะสวิชมาที่ของฝั่งคุณเมย์ก่อน
ครับ ครับ อา ครับ
จริงๆอยากโชว์ทุกดีเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะถ้าจะให้เลือกหนึ่งดีแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของชีวิตดี
อา
นะคะเพราะว่า
ชีวิตดีนะ
น่าจะตอบโจทย์แล้วก็เป็นอะไรที่คนทั่วไปหรือ
ครับ
candidate เนี่ยโฟกัสนะคะในตอนนี้ก็ชีวิตดีที่
ครับ อืม
บี เจ ซี เป็นยังไงนะคะจริงๆแล้วตรงเนี้ยเราก็มีขึ้นอยู่บนหน้าเว็บไซต์ของเราปกติอยู่แล้วว่า
ครับ ครับ
Life at บี เจ ซี เป็นยังไงเนาะต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะคะเราเรากำลัง renovate ออฟฟิศใหม่อยู่นะคะซึ่งปรับโฉมปรับดีไซน์ให้ดูเป็น
ครับ
modern มากๆนะคะแล้วก็ตอบสนองกับชีวิตไลฟ์สไตล์ของพนักงานยุคใหม่ด้วยนะคะมีบริการต่างๆนะคะที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะคะมีฟิตเนสมีอะไรอย่างนี้ด้วยขึ้นมามี canteen ขึ้นมานะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ
ครับ
location ค่ะเราก็อยู่ใกล้กับ บี ที เอส นะคะซึ่งก็คือสถานีเอกมัยเนาะหรือ
ครับ ครับ
จะทองหล่อก็ได้ก็เดินทางสะดวกค่ะแล้วก็มี Shuttle Bus นะคะที่จะรับส่งพนักงานด้วยนะคะจากบี
ครับ อืม
ที เอส อีกอย่างหนึ่งคือเวลาทำงานที่เป็น flexible นะคะก็เราเนี่ย
ครับ
flexible ให้พนักงานเนี่ยสามารถมาเริ่มงานแต่เช้าเลย เจ็ดโมงเช้า
ครับ
นะคะจนถึงเวลาเข้างาน สิบโมงเช้าก็ได้นะคะแล้วก็นับไป
ครับ
แปด ชั่วโมงนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งก็คือตอบสนองกับชีวิตปัจจุบันของพนักงานที่อาจจะต้องมีการ
ครับ
flexible นะคะในเรื่องของการมาทำงาน นะคะแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยคือเพิ่งเป็น
อืม
policy ใหม่เลยก็คือเป็น work from anywhere นะคะซึ่งตรงนี้สามารถที่จะทำงานที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็ได้นะคะ
ครับ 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 ครับ
ทุกวันศุกร์นะคะทุกวันศุกร์เนี่ยเราจะสามารถไปนั่งทำงานที่คาเฟ่หรือจะไปประชุมกันที่คาเฟ่หรือจะใช้บริการในส่วนของ
ครับ
co-working space ที่อยู่ในตึกก็ได้นะคะตรงนี้เราก็มีให้พนักงานนะคะมี
ครับ ครับ
Wi-Fi
อืม ก็เรียกว่าเป็นชีวิตดีตั้งแต่เดินทางมาทำงานเลย
ที่สำคัญ
จนกระทั่งเข้ามาสู่ในออฟฟิศเลย
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วพูดถึงเรื่องของครอบคลุมไปถึงสวัสดิการต่างๆที่ดูแลพนักงานด้วยนะคะที่นี่เนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของการขึ้นเงินเดือนการปรับประจำปีอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีโบนัสนะคะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสำหรับพนักงานนะคะมีการเบิกค่ารักษาพยาบาลต่างๆและ
ครับ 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 ครับ
อีกอันนึงสวัสดิการที่สำคัญก็คือมีสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้เสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินของพนักงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับ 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 เชื่อว่าฟังแค่ของ บี เจ ซี นะฮะ เรซูเม่ในมือของใครหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เริ่ม เริ่มสั่นแล้วน้องป๊อป เริ่มเตรียมเตรียมส่งแล้วนะฮะ เริ่มไป search แล้วว่า
ออฟฟิศใหม่เราก็จะสวยมากนะคะถ้าเลื่อนดูจากรูปในในหน้า HR SAY ตรงนี้นะคะ
ครับ ครับ
ฮะก็
เหมือนโรงแรมเลย
เลยครับ
<laughs> สวยงามมากนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะ
ก็อันนี้เป็นชีวิตดี
ครับ
ใช่ค่ะ
บี เจ ซี นะฮะ ของฝั่ง เอส ซี บี ล่ะครับ อันนี้อยากนำเสนอดีด้านไหนดีครับ คุณเอ
จริงๆก็ทุกคนรู้จักแบงก์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีพื้นฐานทั้งหมดที่เป็นสวัสดิการเนี่ยจริงๆมีอยู่แล้วพูดก็คงจะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้รู้ว่าเป็น
ครับ ครับ ครับ
basic ที่มีทุกอย่างก็สวัสดิการทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีรวมถึงสถานที่น่าจะเป็นที่รู้จักถ้าอยากจะให้พูดอะไรบางอย่างที่เพิ่มเสริมขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีอยู่สองสิ่งที่
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่สองปีมาได้แล้วมั้งคะที่เราโดนโควิดใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยจากพฤติกรรมการทำงานของคนที่เราเคยเข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยด้วยโรคภัยด้วย social distancing ที่เราต้อง apply อะไรเงี้ยแบงก์เลย announce ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วเรื่อง work from anywhere policy เพื่อที่จะป้องกันให้พนักงานเข้ามาทำงานแล้วก็ติดโรคกันอะไรเงี้ยค่ะทีนี้
ครับ ครับ
จริงๆทีมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมแรกแล้วกันเป็นทีมแบบ pioneer เลยที่ถูก test ว่าต้องไปทำงานที่บ้านก็คือไม่มีโต๊ะที่ทำงานออฟฟิศแล้วก็คือ
ครับ ครับ อืม
กลับไปทำงานที่บ้านได้จะทำงานที่ไหนก็ได้แล้วก็ test ระบบกันทุกอย่างเพื่อที่จะให้
ครับ
apply ทั้งแบงค์เมื่อสองปีที่แล้วจนถึงวันนี้เอ็นยังไม่ได้เข้าไปออฟฟิศเลยนะคะ
ครับ ครับ
ๆสองปีแล้ว
ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วเลยแหละ
สองปีที่แล้วค่ะสองปีตั้งแต่สองพันสิบเก้าอะค่ะ
ครับ ตั้งแต่เริ่มเริ่มมีโควิดตอนนั้นใหม่ๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราต้อง operate หมายถึงว่าแบงก์มันไม่สามารถที่จะแบบว่า collapse หรืออะไรได้อะไรเงี้ยเราคิดว่านั่นคือเป็นวิธีการคือจริงๆแล้วเรามีแผนเรื่องการ work from anywhere มาสักพักใหญ่ก่อนหน้านี้แหละเพียงแต่ว่าตัว pandemic ตัว disease ตัวเนี้ยมันทำให้เราต้องขยับกระบวนการนี้ขึ้นมาเร็วขึ้นก็คือไม่มีเวลามากและต้องทำเลยแล้วก็ทำไปเรียนรู้ไปแก้ไขไปเรื่อยๆทีนี้พอเรา apply work from anywhere policy เนี่ยประชากรแบงก์นี่น่าสักประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมสาขานะคะคือสาขายังไงก็ต้องมีเพราะว่าเราต้องบริการลูกค้าแล้วก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยลงไปแต่ส่วนพนักงานที่อยู่ที่ head office เนี่ยสักประมาณ เจ็ดแปดพัน คนเนี่ยสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะทำงานลักษณะคล้ายๆกับ A ก็คือ work from anywhere ไปทำที่ไหนก็ได้เราวัดตรงที่ผลงานส่งชิ้นงานแทนไม่ได้มานั่งเช็คว่าต้องเข้าหรือไม่เข้าอย่างไรก็คุยกันตั้งแต่ต้นปีอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ช่วงแรกๆต้องยอมรับว่าปรับตัวเยอะพนักงานก็จะมีชอบไม่ชอบบ้างเพราะว่ามันไม่เคยชินนะคะแต่พอดำเนินไปได้สักพักหนึ่งอ่ะตอนนี้ผ่านไปสองปีแล้วใช่ป่ะพอบอกให้เข้าออฟฟิศที่แทบไม่มีใครอยากเข้าแล้วนะ คือคือ happy กับแบบเอ้ยรถไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้มีเวลาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่ต้องมานั่งแต่งตัวอะไรมากเอาพูดกันตรงๆวันนี้นี่คือต้องมาใส่เสื้อแบงค์ปกติใส่เสื้อนอนทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พอมันเกิดเหตุการณ์ทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ทำงานที่บ้านเยอะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ทีนี้สิ่งที่อย่างที่บอกที่เคย face to face อะสิ่งหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพิ่มเติมให้กับพนักงานก็คือเวลาเราอย่างที่บอกเราก็ไม่ค่อยอยากจะไปหาคนถูกไหมคะสวัสดิการเรื่องของการรักษาพยาบาลพวกนี้เรามีพวก เอส ซี บี Telecare ก็คือสมมุติพนักงานไม่สบายอะไรเงี้ยก็สามารถวิดีโอคอลไปที่โรงพยาบาลกับคุณหมอแล้วก็พูดคุยกับคุณหมออย่างเงี้ยว่าแบบโอ๊ยปวดหลังจังเลยเจ็บคอตรงนู้นตรงนี้แล้วก็คุณหมอวินิจฉัยอะไรเสร็จอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งยาให้ได้แล้วก็ตัด โอ พี ดี ของเราแล้วก็สักอีกชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็จะมาส่งยาให้เราที่บ้านอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าถามว่าดีไหมนี่คือต้องตอบว่าดีมากเพราะว่าพนักงานชอบมากรวมถึงเราเองเราเป็น HR เป็นทีมที่เป็นคน generate ไอตัวสิ่งนี้ขึ้นมาให้อะไรเงี้ยเราเองเรายังใช้เลยคือเราชอบเรารู้สึกว่ามันสะดวกดีแล้วก็สวัสดิการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับช่วงนี้นะคะคือเรารู้สึกว่าเราเน้นไปในเรื่องของ well-being มากกว่าคือเรื่องสุขภาพเมื่อกี้สุขภาพตัวแล้วก็มีสุขภาพจิตเพราะพอคนทำงานที่บ้านเกิดอะไรขึ้นบางทีเครียดคือมันเครียดแล้วมันไม่รู้จะคุยกับใครบางทีบอกว่าเอาไปปรึกษาหัวหน้าสิเอถามพูดตรงๆเลยมนุษย์ลูกน้องที่ไหนเครียดแล้วคุยกับหัวหน้าแทบจะไม่มีเลยถูกไหมคะเพราะบางทีเขาเครียดเรื่องงานเรื่องที่บ้านเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะมีอีกอันนึงเป็น phone call ก็คือให้โทรฟรีเหมือนกันคือเราดีลไว้กับนักจิตวิทยาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพนักงานเครียดอะไรเงี้ยก็สามารถโทรเข้าไปคุยได้อะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวนะเขาก็จะแนะนำวิธีการมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจะ
ครับ
launch product ที่ชื่อ Good Doctor ก็คือเมื่อกี้
ครับ
Telecare เป็นวิดีโอคุยกับหมอใช่ไหมคะ เห็นหน้าค่าตากันอะไรเงี้ยเป็นของโรงพยาบาลอีกอันนึงที่เพิ่ง
ครับ
launch ชื่อ Good Doctor เป็นการแชทคุยกับหมอแชทฟรีก็คือแชทคุยเลยคือไม่ได้เปิดวิดีโอคอลคือแชทเอา
ครับ ครับ
แชทเสร็จคุยกันเรื่องวินิจฉัยโรคอะไรเสร็จคุณหมอสั่งยาเหมือนกันค่ะตัดโอ
ครับ ครับอืม
พี ดี แล้วยาก็มาส่งที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้า ถ้าจากที่ฟังมาในภาพนี้ก็คือเป็นภาพเรื่องของชีวิตดีเลยนะฮะ ของการทำงานใน เอส ซี บี
คิดว่าใช่นะคะ คือถ้าเกิดไปถามพนักงานเอคิดว่าโอ้มากกว่า
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตอบแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดถ้าดูใน HR SAY ไม่แน่ใจนะ คืออันนี้ยังไม่เคย
ครับ
survey เป็นเรื่องเป็นราว แต่เรามีทำโอเอชไอ
ครับ
เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เท่าที่เขา happy เนี่ย เขาจะ happy เรื่องที่เราดูแลเขาโอเคคือเหมือนเราไม่ทิ้งกันอะอย่างวัคซีนเราก็จัดหาให้อะไรเงี้ยเอ
ครับ อ๋อ ครับ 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 <chuckles>
ที เคหาให้นึกออกคือเราต้อง
ครับ
up to date ตลอดเวลาเลยค่ะก็คือ
ครับ ครับ
เกิดเหตุการณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าระยะหลังๆเนี่ยเรายิ่งจะต้องคิดมากขึ้นแล้วก็แคร์มากขึ้น เพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน
ครับ
คือเราอยู่คนละที่ เพราะงั้นยากมากที่เราจะรู้ว่าตอนนี้เขาเป็นอยู่อย่างไรบ้างแล้ว
ครับ
เขาโอเคกันไหมอะไรเงี้ยเขาติดขัดอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับจากที่ฟังมาตัวของ HR SAY ตัวนี้ก็จะมีการเอาข้อมูลเหล่านี้ครับที่ทางแต่ละองค์กรทำจริงๆ ใช่ไหมทั้งของคุณเมย์และคุณเอเลย ก็มาถ่ายทอดผ่านตัว HR SAY เพื่อเป็นข้อมูลดีๆให้กับแคนดิเดตทั้งหลายที่กำลังมองหางานอยู่ใช่ไหมครับนะ
ใช่ค่ะ
เนื่องจากว่าเวลาของเราอาจจะไม่ไม่เยอะมากอาจจะขออนุญาตรบกวนอีกทั้งสองท่านอีกสักเล็กน้อยนะครับในการที่จะฝากทิ้งท้ายไว้ให้กับผู้ที่เข้าฟังวันนี้ครับว่าตัวของ HR SAY ตัวนี้เวลาที่ทำบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันยากนะครับแต่พอทำจริงๆแล้วหลายท่านก็บอกว่าไม่ยากอาจจะให้เป็นข้อมูลเพื่อเป็นกำลังใจในการให้กับองค์กรอื่นๆในการทำตัว HR SAY ตัวนี้ครับให้สำเร็จเช่นเดียวกับทั้งของ บี เจ ซี แล้วก็ของ เอส ซี บี อาจจะขอช่วงเวลาสุดท้ายตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับเรียนเชิญคุณเมย์ก่อนก็ได้ครับ
ก็สำหรับ USage HR SAY นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าคิดจะทำในส่วนของตัว employer branding นะคะ
ครับ
หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็
ครับ
USage HR SAY เนี่ยตอบโจทย์นะคะแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
friendly use นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจุดขายของตัวแพลตฟอร์มนี้คือความ
ครับ
real นะคะ
ครับ
คือ candidate เนี่ยสามารถได้รับข้อมูลที่เขาเรียกว่าตรงปกนะคะ
ครับ
คือไม่จกตานะคะ สื่อสารข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆ
ครับ
ในบริษัทเลยใน บี เจ ซี เลยนะคะก็อยากเชิญชวนให้
ครับ
HR ทุกท่านนะคะ เข้ามาใช้แพลตฟอร์มนี้กันนะคะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตให้คุณเอเป็นผู้ปิดท้ายช่วงนี้ให้กับเรานะฮะจาก เอส ซี บี เชิญเลยครับในการเชิญชวนทุกๆท่านในวันนี้ฮะเชิญครับ
เดี๋ยวเอสรุปแบบนี้ดีกว่าค่ะว่าตัว
ครับ
HR SAY แพลตฟอร์มตัวนี้มันจะเป็นหนึ่งแพลตฟอร์มที่เป็น channel ที่จะเป็นตัวสื่อสารระหว่าง Company กับ Candidate หรือว่า
ครับ
Potential Employee ของเราในอนาคต
ครับ
คือถ้าจะให้เอฝากเอฝากว่าอย่างนี้ดีกว่าก็คือ
ครับ ครับ
อยากให้กลับมาเช็คที่บริษัทเราเองก่อนว่าสิ่งที่เราอยากจะนำเสนออะค่ะสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เป็น fact อะมันคือมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติเอพูดแบบว่าเอาแบบ
ครับ ครับ ครับ
to be fair นะคะถ้ามันยังมีอะไรที่ไม่ดีพอหรือคิดว่ามันยังต้องปรับปรุงเนี่ยให้ทำก่อนทำให้แล้วเสร็จภายในก่อนแล้วเราค่อยมาบอกโลกว่าเราเป็นแบบนี้หรือเรามี plan ว่าเราจะทำแบบนี้เราบอกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าเขาจะเป็นช่องทางที่เอาไว้สื่อสารอย่างเดียวเลยนึกออกใช่ไหมคะเพราะงั้นมันก็เหมือนกับที่คุณเมย์พูดเมื่อกี้ว่ามันเป็น
ครับ
fact เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มี fact ที่อยู่ข้างในออกมาแชร์เนี่ยเราทำให้เสร็จก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเอมั่นใจว่าเมื่อเอาออกมา
ครับ
publish เนี่ยมันก็จะเป็นสไตล์ของเราว่าอ๋อบริษัทเราเป็นเช่นนี้นะทีนี้
ครับ
candidate ท่านไหนหรือ potential employee ท่านไหนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเหมาะกับเรา
ครับ ครับ
เขาก็จะสนใจในตัวขององค์กรของเราแล้วมันก็จะเป็นออร์แกนิกไปโดยธรรมชาตินะคะมันไม่ได้ถูก
ครับ อืม ครับ
force หรือว่ามันไม่ได้ถูกโฆษณาอะไรมันแค่เออฉันมาบอกเธอแบบนี้นะเหมาะกันหรือเปล่ามันก็เหมือนคนเป็นคู่กันนะคะถ้าเราเป็นคู่กันเดี๋ยวเราก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันต้องมีจุดคลิกกันอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ใช่ก็อ่ะมันก็แล้วแต่แล้วแต่มันก็จะมีอีกหลายองค์กรใช่ไหมคะเพราะงั้นขั้นแรกก็คือเอว่าเราคงต้องจริงใจค่ะต้อง
ครับ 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 ครับ
honest ก่อนว่าเราเป็นอย่างไรแล้วเราก็บอกเขาว่าเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะ
ครับ ครับ ครับผมโอ้
success ถ้าทำแบบนี้ได้
ครับ
ค่ะ
วันนี้คุยกับทั้งสองท่านนะน้องป๊อปนะดูแบบมีข้อมูลดีๆเยอะมาก ไม่ใช่แค่คนที่เข้าฟังวันนี้นะ กับเราทั้งสองคนก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับน้องป๊อป
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เป็นเทรนด์ของยุคปัจจุบันด้วยในเรื่องของเขาเรียกว่าการดูแลพนักงานนะครับภายในองค์กรด้วยเพราะว่าจริงๆทั้งสองบริษัทคือก็จะมีการ
ใช่ ครับ ครับ
support นะครับพนักงาน อย่างที่ทั้งสองท่านพูดก็จริงๆมันเป็น fact ในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการได้พูดออกมาในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับในตัว
ครับ
HR SAY ก็เป็นการสื่อสารสิ่งดีๆขององค์กรตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆวันนี้นะครับขอบคุณที่มาแชร์ข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตาม
ครับ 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 ครับผม
HR SAY ของทั้ง เอส ซี บี และ บี เจ ซี ก็ไป search ได้นะครับใน search bar ตรงนี้เผื่อจะไปอ่านละเอียดอีกทีนึงวันนี้อาจจะ cover ไม่ได้เต็มที่
อา ได้ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ